ดูพวกที่เขาจะมาก่อนนะ
ได้เราไปก่อน เอาอะไร
ไม่เอา ทำกาแฟอะไรก่อนพี่หลง ของพี่ทิพย์เหรอของพี่ทิพย์
เดี๋ยวนั่งอยู่นี่แหละนั่งนี่แหละ
หรือว่าเอานิ่มๆไหม
พี่จะเอาไหนแล้วแต่พี่เลยนี่ดูนี่เลยสวย แหมร้านกาแฟ
ข้างในร้านกาแฟนะคะ
นี้อันนี้พี่ชายคนโต
โอ้ที่ว่าดูดูไลฟ์ใช่ไหม
ครับผมเลยมาดูเลยใจเลย
เออขอบคุณครับ เรียบร้อยจ้ะ
เดี๋ยวผมไปดูนะนะพี่
จ้ะจ้ะ
ได้
เขาไม่ยอม
<laughs> ทำบุญทำบุญ ไม่ได้เลย วัดมณีวงศ์เนี่ย ท่านเป็น เป็นอะไรที่ บอกไม่ถูกอะค่ะ ท่านเป็นพระปฏิบัติที่ดีมากมาก หลวงพี่ต่อนะคะ วัดมณีวงศ์ คืออะไรจ๊ะ หืม
นี่ตอนนี้มาอยู่ที่วัดมณีวงศ์มากินกาแฟดูสวยมากเลยอ่ะ
สวยแล้วถ่ายหมดแล้วนะคะ
สวยงามมากเลยนะครับ